สวัสดีครับ วันนี้ช่องหวยเด็ดงวดนี้ เลขเด็ดงวดนี้ ก็ได้รวบรวมหวยจาก สิบ สำนักดัง สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้แล้วนะครับ เป็นการรวบรวมก่อนวันหวยออกเลยครับ ใครยังไม่มีเลขในใจก็ดูกันไปเลยครับ แล้วถูกใจเลขไหนก็ลองจับไปดูครับ นอกจากนั้นนะครับ เราก็ได้สรุปเลขเด็ดให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลย สำหรับสำนักแรก หวยแม่นมากขั้นเทพนะครับ ก็แนะแนวทางเลขท้ายสองตัวตามนี้ครับ เลขเด่นหวยแม่นมากขั้นเทพงวดนี้ฮะ ให้เลขหนึ่ง แล้วก็เลขท้ายสองตัวบนล่างตามนี้เลยครับ ครับ มาต่อกันด้วยสำนักที่สองนะครับ หวยคนอุตรดิตถ์นะครับ ก็แนะแนวทางเลขท้ายสองตัวงวดนี้นะครับ ชุดเด่นห้ารองสี่ได้เลขท้ายสองตัวตามนี้ครับ ชุดเด่นแปดรองห้านะครับ ได้เลขท้ายสองตัวตามนี้ครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่สำนักที่สามครับ มหาทักษาจับคู่เลขหนังสือพิมพ์ดังครับ งวดนี้นะครับ ก็มี ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก ครับ แล้วก็จับเข้าคู่เลขสามตัวได้ดังนี้ครับ ต่อมาครับ จับเข้าคู่เลขสองตัวได้ดังนี้ครับ สำนักที่สี่นะครับ หวยใบเขียว สรุปเลขเด็ดใบเขียวครับ ชุดเลขท้ายสองตัวบนล่าง ตามนี้เลยครับ ต่อมาครับ สำนักที่ห้าครับ หวยแม่จำเนียร อันนี้เป็นวิเคราะห์เลขเด็ดแม่จำเนียรนะครับ งวดนี้เลย อัปเดตเลขยอดนิยม สิบ เลขขายดีจากแผงเลขเด็ดแม่จำเนียรลอตเตอรี่ครับ สำนักที่หกครับ หวยอาจารย์จรัญ เลขเด็ดปริศนาใบหวยวัดช่องลมงวดนี้ครับ เลขเด่นนะครับ สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ชุดเลขท้ายสามตัวโต๊ะเต็ง ตามนี้ครับ ชุดเลขท้ายสองตัวบนล่าง มาถึงสำนักที่เจ็ดแล้วนะครับ หวยนาคาพยากรณ์ครับ จับคู่เลขเด็ดตารางดัง เลขเด่นหวยนาคาพยากรณ์งวดนี้ครับ สาม สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ชุดเลขท้ายสามตัวโต๊ะเต็งก็ตามนี้ครับ ชุดเลขท้ายสองตัวโต๊ะเต็ง ไปดูกันเลยครับ สำนักที่แปดครับ หวยท้าวพันศักดิ์ รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังครับ ชุดเลขเด่นเลขรองเลขท้าวพันศักดิ์ตามนี้ครับ สี่ สอง เจ็ด ครับ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ เลขท้ายสามตัวโต๊ะเต็งตามนี้เลยครับ เลขท้ายสองตัวบนล่างครับ ไปดูกันเลยครับ สำนักที่เก้าครับ หวยหนุ่มบรบือ แจกเลขเด็ดทำมืองวดนี้ครับ เลขเด็ดสองตัวบนสองตัวล่างตามนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ สำนักที่สิบนะครับ หวยคนสุราษฎร์แจกเลขเด็ดอาจารย์ดังเข้าทุกงวดครับ ชุดเลขท้ายสามตัวและสองตัวโต๊ะเต็ง ไปดูเลยครับ จับเข้าชุดเลขท้ายสองตัวบนล่างนะครับ ตามนี้ครับ ครับแล้วก็ก่อนจะจบนะครับ ก็มีหวยมนต์สิทธิ์มาให้รับชมกันครับ ก็ลองไปดูแล้วก็พิจารณากันดูครับว่าถูกใจหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ก็น่าจะมีเลขในใจกันบ้างแล้วนะครับ ก็ต้องลองไปเสี่ยงดวงกันดูครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ กดไลค์ และกดติดตาม เพื่อรับเลขเด็ดก่อนใครครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ